เฮ้ยเพิ่นจะเอาโซ่
สวัสดีครับ
เจดีนั่น
กู๊ดวิวคาเฟ่
นี่เพิ่นมาโทร
วันนี้พาเที่ยว วัดด่านพระอินทร์ครับ
เออเพิ่นเอาก็
นี่สวยค่ะ
เออเก็บเอาตัวช่างก็คือค่ะน่ะ
ผู้ใด
งูใหญ่
อันนี้ด่านแรกนะครับที่เข้ามาถึงนะครับ พระเอกของงานครับวันนี้ คนหล่อ เข้ามาถึงด้านในนะครับ ก็จะเจอช้างเอราวัณนะครับ มีอยู่3เสียนนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ สงสัยว่าใครเป็นคนขี่ช้างนะครับ ผมเห็นป้ายอยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือพระอินทร์นะครับ หลายคนก็เคยสงสัยนะครับ ใช่หรือเปล่านะครับ ให้คำตอบด้วยนะครับ ถ้าใครรู้นะครับ อันนี้คือด้านในนะครับของ องค์เจดีย์นะครับ อันนี้คือด้านในนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ
บริเวณภายในนะครับ ครับ
ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามือหนึ่ง อีกมือหนึ่งนะครับ ก็คือถือกล้อง อีกมือหนึ่งก็คือ มีตัวเล็กครับ มือสองข้างไม่ว่างเลยครับ เดี๋ยวขอพาชมด้านในนะครับ
เปิดแก้ว เปิดแก้ว เปิดแก้ว
อืม
เอามาสองก็ได้คู่กันค่ะ ไอ้สีแดงนะ
พาชมบรรยากาศด้านบนนะครับ อันนี้คือด้านบนนะครับขององค์เจดีย์นะครับ เป็นชั้นที่2นะครับ จะเห็นวิวทิวทัศน์ก็คือกังหันลมนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ เอาให้พวกเราได้ชมนะครับ ภาพนี้ถ่ายแนวนอนนะครับ ทำให้ภาพเล็กเลย <laughs> ขออภัยนะครับ
เปิดไม่ได้ครับ
อันนี้ก็คือ ภายในนะครับที่ไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะครับ ให้เข้ากราบบูชานะครับ
มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นปู่ฤาษีสุกะนะครับ ตรงนี้ เดินไปอีก นิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็น พญานาคเก้าเศียร ก็จะมีกังหันลม อยู่ด้านหลัง นะครับ อันนี้พญานาคเก้าเศียรนะครับ ครบหรือเปล่า <laughs> ปู่พญานาค พญา จิตตราช นี่ไง ชื่อ อยู่ตรงนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ก็ดีนะครับผม ขอบคุณมากครับ